สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสโคทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเลย สิไปส่งลูกไปโรงเรียนนี่คือเป็นโต๊ะเข่าเนาะ ส่งน้องสาธิตไปโรงเรียนจ้าอ่ะลูก ใช่สบายดี อ่ากองเข่าเจ้าเปิดประตูลูก เปิดประตู วันนี้คือตอนเช้าวันจันทร์เนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มีผัดกะเพราให้น้องสาธิต มัดจับดีได้ลูก มันมัน มันพุ่งเลยหิวเอาไปนะ ตอนนี้ก็ โอเคอ่ะกวบไว้
มันก็ต้องเจ้าใส่บ่
ใช่แล้ว เอากุญแจรถ เอารถออกให้แม่นะ
เจ้าจะไปให้
เอาไปใช้กะ ห่อนห่อนห่อน ไปพ่อแม่พี่น้องเลย ปิดประตูกัน
เนี่ย
แต่มื่อนี้อันไปส่งน้องสาธิตแล้วก็ แล้วครูทวงค่าเทอมอะไรแม่นบ่ลูก ค่าเทอม
กันเบอร์
ค่าเรียนพิเศษนั่นแหละ แล้วก็ค่าให้
เอาแม่ ถ้าปวดแขนไป
ฮะ
จะเป็น
มันเต้นได้ลูกเอ้ยบ่แล้วนี่นะ
เออ
ไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เขากะ กำลังสิออกไป
ออกไป
เอ้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดโรงเรียนแล้วเนาะ เสียงสนั่นหวั่นไหวแท้ เดี๋ยวสิไปจ่ายค่าห้องน้องสาธิตก่อน ให้ได้เอาเงิน ตั้งใจเรียนเด้อ ไปเข้าไปย่างเข้าไป สิไปจ่ายค่าโรงเรียนพ่อแม่พี่น้อง เอาเข้าไปไว้ไหมลูก มา โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็จ่ายค่าเทอมค่าหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ซื้อ กลับบัตร ไป จ่ายค่าเทอม ทั้งเบิด ใช่เพื่อนข่อยยังบ่ตื่นบ่ โคตรโพ่ใช่เพื่อน
นั่นแหละแม่ครู
โอ้ย
ไปผูกแขนใบทองไปผูกเป็นใบทอง
จากน้ำเต้าหู้ซื้อน้ำเต้าหู้มาให้เชียว
ช่วยบ่
กินอะไร อันนี้บอกของบ่แซ่บนะเฮ้ย
ว่า
ทำไม
ผมไม่เชื่อ
อืมห้องอีใบแม่ใบทอง
คำว่านั่น
ฮะ
เออลูกเราชื่ออะไรเขา
อืม
ลูกใครลูกเชียงจีนะ
เออเขาว่าไปผูกแขนแม่ใบทองมันไผเป็นแม่ใบทองอ่ะ
หลานเรา หลานของใครนี่
อืม
อ้าวทองคาย
อ๋อ
อ๋ออืมอืม
อาจารย์เสียงสีนั่น
แต่ถ้าคุณถามเมียโคในบัวไปไปยังไปผูกแขนไม่ออกไผ
สาวทองคายนะลูกแล้วบ่
เออ
แม่ใบทองชู
มาเด้อ
ยังบ่ได้มีไผกินแล้วว่านี่
ไผเป็นแม่ใบทอง
ทองคายนั่น
กินอยู่กินกันสิแล้ว จบเจ็บ
กินหลายเด้ออ้วนได้
เป็นหัวหน้าว่า
ซิมเบิ่ง
หา
ไปว่าเดือน
แนวรถอีกแล้วสิ
ตามคำเดือนหกบ่ ไปมันบรรนายนะ
เดือดร้อนบ่เตียงนี่เลย
ชิโน่บ่
เออ เนาะ
อะไรก็บ่ดีเนาะ
ท่านมาดอกอยู่เด็ก
ให้อัน ให้เขาอันชื่อเครื่องออกกำลังกายมาให้อีกเดียว
อืม ร่างกายเมื่อยไปจะพาไปหาหมอ
ออกกำลังกายแล้ว เอาออกกำลังกายแล้วดีท็อกดีท็อกแล้วอันรับใส่อัน รับใส่อันเป็นแผลดีท็อกไลน์ไปหาหมอบัด
ไปหาหมอ
<laughs> เลือดร้อนว่าทุกอย่าง
อะไรก็บ่ดีเนาะ
บดีแล้ว คุณนายตื่นสวยแล้วคุณนายหอยปะ
กินหน่อยแบบมีแห้งดิ
อืม ยัง
พยายามไปแล้ว
เอ้าประเด็นมันฮักต่อมาไหมบัด
อืม
ไปดึงสายแกไปแกไปฮักปุ๊บด้วยจ้ะ
เพิ่นบ่เห็นหักกัน
จะได้น้ำยังมา
น้ำมันเข้า
หืม
น้ำเข้ามา
เอ้า
<laughs> เอามาให้เพื่อนกิน ลูกแพ้ไข่
น้ำเต้าหู้ว่าอีนี่ก็เงิน
<laughs>
เอาน้ำม่วงมาฝากกันมั้ย
เอามาฝากเพื่อนค่ะ เจ้าก็อยากว่าไปสิกะ
อยากอยู่
เอาวันหลังก็จะสิชื่อมาให้กิน
กินไม่น้ำห่วงอย่างนั้นมาเนี่ย
กินน้ำกันกับบ่ได้บ่บ่หามื้อหน้าดอก
เอากินน้ำกันกะเพื่อนคอยกินก่อนเจ้าจังกิน
อ้าวพยาไข่เด้อกระเด้งมาเด็กเอานะ
การนั้นแล้วยังเว้าน่ะ
ยกเอา
บ่หามื้อหน้าดอก
ยัน ยันยันเจ้ากินบ่เป็น มันจืดจืดชืดเนาะ
มันบ่แม่นบ่เอ้ย
กินแบบ อืม
มันให้แค่ปากตัวอื่นลงนี่หรอวะ
เออ ว่ากินเป็นละกะซื้อมาให้บ่เลย
แกงหน่อไม้เราคือซื้อหน่อไม้มาแกง
จะเจ้าจะไปตลาดหรออืม
อ้าวว่าอยู่ไปจะกินแกงไหม
เพื่อน ปิดอัน
อืม
ยังอันเด็ดผักคาไว้แต่ว่า
เพื่อนนะ ผักคะข่อยกะแตกจนแก่เบิดล่ะ
เตรียมไว้ที่
อืม
เตรียมไว้
พันลายก็ลายได้ผักคะเขาก็ขึ้นไว้ฮะ
เอ้ากูตัดกูสิดหมูให้มันเฮียเลยกับมัน
สามเตะ
เออ
แตกอ่ะ
แม่นฮะถ้าเขาตัดนะมันแตก
หมูให้มันสูง
ถ้าเขาบ่ตัดนะมันแก่แล้วมันก็
อืม มันเฮีย
เกเลยได้ติ
แห้ง
มันเฮียขึ้นหลายกะมันมีงานไม่แหนง
มันแห้งไปซื่อได้ อืม
กินหรือบ่กินเอาลืมบ่
แตกคักครับ
ฮะ
อ้าวขมเพิ่นน่ะ
เอ้า
ชื่อได้
เออ
อันนี้สมปลาบ่
แบบว่าขมแม่ว่าว่าขมแล้วเพิ่นบ่เชื่อ
จ้า
ฮ่าฮ่า
แม่ว่าว่ามันขมไหมนางเพิ่นบ่เชื่อบัดนี้ แกะได้ว่าคิดซีมได้ว่ากินบ่ได้อะมันขม
ไม่ตู้สิไปตลาดติ แต่ยังบ่ได้ไปบ่
เอ้า แล้วหางก็มาแตะบุญ
อืม บุญเนี่ยเนาะลืม บุญใกล้เฮือนเฮา
พี่น้องแมวเพิ่นว่าเอาเมื่อแต่เช้า
กายมา
พี่น้องแมว
ตายมาอยู่เช้านี่ยังว่า
กายกายทางบุญมาอยู่ติ
เนาะ ดูมีคนหลายเนาะ
จะ
บ่มีคนบ่
ไม่ชอบ
มีหลายช่างเห็นที่ว่านี่นะห้องก็ต้มหามามาหาเพ
เอ้าว่าเพจะหึงผู้
บ่เด้อ
มันมืออันทีวะ
เอาทางว่า
เราลืมบ่
เขาแต่งกันเป็นจุดเป็นจุดเดี๋ยวว่าบ่งนี่แพบอกเอามาเลยแล้วมาแพว่านี่
เราลืม
บอกเจ้ากระโดดแล้วบ่
อืม บอกแล้วเจ้าติ
อืม
อ๋อคือว่าว่าก็แต่ได้ยินแต่หึงเนาะ
อืม
แล้วว่าหากะเพว่านี่
มันโตอันตายว่านชื่อนี่ยังว่ามัน
เอาแล้วก็กระทันหันเนาะมือเดียวนึงอะนะสิไปบ่ทั่วบ่ถึงก็แม่นอยู่
จ้อติ อ่า
ใช่ก็ให้มันเย็นก่อนจึงไปเปิดมันบดมันบดติดได้มันแห้งก่อน
กินบ่น้ำเต้าหู้กินน้ำข่อยก็ได้ เทกินแล้ว
ปลานี่ก็จะเขาไว้ไปได้เน่า
เป็นโรคเว้ย
ฮะ
นี่ก็
มันเป็นโรคบ่
เออ
อันนี้ช่วงที่แช่อยู่นี่กู ขนาดของดองของมันของเขาเจ้า
ชื่อเอาแม่นที่ดู
อืม
ชื่อน้ำดองบ่
ชื่อชื่อของดองเนาะ
ฮะอยากกินตัวนี้
บายด้วยเป็นยังเฮ้ย
แจวอีกวะ
บายคือเราว่า
บายด้วยเป็นยัง
อยากแจวอีกวะ
คือก็ว่าคิดได้กี่
อืม
บายบ่
ฮะ
แบกรถตารางแล้วแหล้วทั้งไก่ทั้งหมาเลยจะเชี่ยวเลย
บายคือไม่ตู้
เนี่ยบอกคือคือจ้า
ผ่านค่ะ
กูเห็นเพิ่นกินคือสิแซ่บติกอง
มันท้องท้องมันท้องแล้วบ่
ฮะเรากินกับคักแม่หน่อย
เฮ้ยมากินคนละแก้วฮะ
แม่น่าสิได้ว่าว่าบ่แซ่บบ่หยังวะ
จ้า
เอาเครื่องกระเพาะเฮาก่อน
แล้วก็กิน
ใช่ป่ะมาไม่เพิ่น
บี้ตุ้ยแห่ตุ้ยใช่
ฮะ
เพิ่นจะส่ง
อืมคนละสองกับข่อยเลย เบิ่งแบบ อะไรฮะ กินไม่มีรสชาติรสชาติดิฉันเด้
กูเห็นเขามาเจ้าให้กูยังบอก
หาน
บ่ถ้าไปนอนห้องหมอห้องให้มักเชื่อ
เออ
เอาแล้วอีมา
ใช่ คือบ่
เขาเฮ้ย
คือบ่แป้วอยากดีว่าอิ่มแหละ
ของในดองแซ่บอยู่เลยช่วย
ไอ้ของในดองอ๋อนี่บ่
แซ่บอยู่เหรอ ไปกินนี่ย่างมื้อนั้นข่อยเจ็บท้อง
ไป
เลยบ่
อ่
ส่งลูกมาแล้วก็
กล้า
ายังฮ้อนยังฮ้อนอยู่เลยเฮ้ย
มาฝากท้องไว้นี่แล้วบัด
ยังฮ้อนหุ่มๆอยู่เลยเฮ้ย
ฮ้อนๆนั่นแหละเฮ้ยสด
กินบ่เฮ้ย
อิ่มละ เห็นท้อง
ว่าสิกินแล้วก็สิแบ่ง
อืม เห็นว่าไปฉันกินแต่สองคน
อืมยันว่า
กินจ้าสองคนบ่ว่าดอก คะแนนเพิ่นอยากเพิ่นเว้าดอกโอ้ย
บ่บ่ได้ว่า บ่ได้ว่ากี่ทีเด้อเฮ้ย
อืม
แม่หนึ่งดิ
คันหมู่บ่กินก็ว่าว่าบ่แบ่ง
ว่าขี่ที่ขี่เรื่อยชื่อบ่
เจ็บท้องไหม
เจ็บ กี่เรื่อยซื่อเฮ้ยบ่ได้กี่ที
รถได้งามเนี่ย
งามมันรถเท่าหรอก
สีไล่ห้างไม่รถบ่
อ่ะเฮ้ยมันเหลืออัน
ฮะ
มา
แก้วเจ้าเด้ เจ้าละเกาะ
โอ้ย
เจ้าเกาะเคยปากเจ้า
มาเราเห็นว่ากะว่าหมิ่นใช่ก็ได้อยู่
ลดความอ้วนบ่เลยนะอ่ะอันนี้มาว่าตัวนี้
ว่าแน่
อ๋อหวาน
วางค่ะไว้ผักกาดเรียบร้อย
ตัว เราใครว่าที่แล้วล่างมือ
เอ้า เอาไว้ไปล้างดิเพิ่นปิดน้ำแม่นบ่นี่วะ
แล้วท่านได้เปิดน้ำปิดต่อได้ใช่
อืม
ปลาสลิด ปลาปลาหัวขาดได้ลูกเลยเปล่า
บ่มีหัวติ
กินกับปลาหัวขาด
เบิ่งของขายเลยเราจะไปตลาดเลย
มึงกินข้าวหรือเปล่า
อืม
กินข้าวบ่
กินแล้ว
อ่ะ
อืม
กินตอนไหน
กินตอนนั้นนะตอนจะทันมาก็กินอยู่
มึงถามติ๊บคือไม่ได้ไปกินดิ
เรื่องอาหารก็คือ อันแป้วแต่ตัวนี้ฮะ
นั่งกินแต่คืนนี่นะ
บ่
มันยังเหลือในน้อยเดียวแน่น
บ่
ยังเหลือเพียงเนี่ย เครื่องเดียวใช่
กูก็บางพริกมาแต่ในขึ้นครัวผม
อยากกินแบบนี้เนาะตัว
อีกองยังมาเห็นเมียบักจันกินเดี๋ยวมาเฮือนกับตำแจ่วแล้วว่ะ ตำแจ่วคักๆใส่ผักหอมผักบัวลงไปบายลงหวนตลาดคือแซ่บแล้ว เห็นเมียบักจันกินคือแซ่บแล้วว่ะ หวนอยู่เลินผู้บี้กูบายแจ่วหน่อย
อืม
บายแจ่วเหรอว่าคนคือว่าว่ะ
<laughs>
มาแล้วน้อยแล้วว่ะคืออยากมานึกตามรถแล้วว่ะ
เบิ่งสิเฮ็ดเฮ็ดคือก่อนว่าติ
ขันแจ่วตามไม่ก็ไม่แซ่บเลย นี่แจ่วเก่าข้างสวยข้างหยังนะ บาย
แต่แต่เฮายังว่าอยากตัวนี้ บ่ได้ว่าอันอยากแล้วเอิ้นนี้แบบ ลวกผัก
นี่ไม่โอนไม่โอน
มื้อมื้อ หือ
นี่เฮ็ดคือเรานี่
เด็กบ่กันเอาแต่หน้าหัวแบบเย็บหัวคือเก่าอันนั้นเนาะ
คือหมวกกันน็อกกันเองใครกลัวเนาะเนาะ
อืม
เห็นแต่ตาติ
พกไว้แต่หน้า
แบบบ่
อ่า
แซ่บอยู่เฮ้ย โอ้หาเรานั่งรถ
ใครนี่ชู
นั่งนั่งเอาแต่ปลายมัน
โอ้ยเมื่อย หลายคนก็หลายเป็น
ขับมามันไหลลงจ้ะ
ว่าดอก
โอ้ยหลายคนก็หลายเป็น
เออแต่
ก็มีคนนั่งทางหลัง
แต่ละคนมันไม่ได้คือกันได้ ถ้าถ้าว่าเมียแล้วนางน้ำก็คิดว่าแบบ
เอาผิดกันผิดกัน
อันเออเราผิดกันได้ห่ะ
เยอะเนาะ นั่งเอาให้จี
อืม
ยังเดือแต่น้อยหนึ่งเท่านี้
เอาแต่ปลายมันสิ ว่าเรายุ่มไปยะเราปวดท้องไปยะ
เออ
อืมยุ่มอ่ะ
โอ้ยเมื่อยเด้
บ่ช่วงหวานหวานเนาะ
อืม งงมันเลยมันเหี่ยวมันหวาน
แบบม่วงอัน อันเหลืองๆ แก้วขมิ้นผัดส้ม
ปัดจ้างอะนะ
จมจมจางๆนี่ผัดหวานใช่
อืม
เอ็งกินมื้อเฮือนนี่บ่
เมื่ออยู่ตากผัก
มาผักแกงน้ำมันน้ำใหม่บ่
อืมแกงกระลองบ่
อืมเผื่อมา แล้วก็
อืม
แล้วก็มาเฮือนก่อนแล้วเนาะ
เรียนก่อน เมื่อตากผ้าให้ลูก จากเสื้อนักเรียนใช่ไหม เพื่อนเจ้าตัวนี้บ่งอกงอกงอก
บ่ตัวนึงนั่นอันนี้เขาอยู่หาตัวอันมากระลงดอก
ตัวน่ะเนาะเล่นแบบ
<laughs>
เล่นแบบดงดงดงคือว่ามีเพียงเราก็เรียน
เพื่อน เอ้าอุ้ยอุ้ยนี่บ่ได้พังนะอุ้ยอุ้ยนะจำสิอุ้ย ย่างดงดงดงเข้ามาอีกแล้วนะ
ถ้ากระตุนปุ๊ดอะใครแน่ดิ
อืม จำสิอุ้ยเด้อกันอุ้ยเนี่ย
อืม
บ่ได้จักจักกี้
บริจาคว่าอือบ่
บ่
เออกับตานั่นอันนี้คือ
กินอันนี้มันต้องกินเวลาอุ่นๆเนาะงั้น มันมันแบบว่า
เออ
ถ้ากินแบบว่าเย็นเนี่ยมันเลี่ยน เนาะจะว่าบ่
ว่าไงคือเฮากินนมแบบอุ่นๆคือว่าส้มกิน
ใช้อยู่หันเลย
แม่นแต่
ทั้งจอกทั้งหยังทั้งสังตา
ถ้าใจข่อยยังว่าหวานอยู่เลย จอกสามใบที่ตัว
หมักไหม้หมักโต อุ้ย
น้ำลงน้ำแดงที่ตัว
เป็นเพียว
อืม
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยได้แล้วเนาะ
หมักไหม้แล้วก็หมดจุดจื้อ
ข้าวเศร้าฮะ <laughs> คนกินหลายอ่ะ <laughs> คนกินหลายอ่ะ อาเป็งท่านวลนี่กูว่าสิแต่งงานแล้วก็ได้
เนี่ยค่ะ
ขี้เดียดนี่
อ๋อบ่มีนะข้าวขี้เกียจ
เนาะสิแต่งงานแล้วก็ยังปล่อย ให้หน้าดำอยู่
โอ้เราให้เราแบบว่าแต่ง
ยัน ยันคือกูนี่จะขี้ข้าเนี่ยตัว
งามเอามือเดียวเด้
ขี้ข้าของเงินตื่นมา
แบบให้แบบให้เขาตื่นแล้วนะ
โอ้ย
เออให้งามมือแต่งเลยเออแบบว่า
งามมือเดียวให้ตื่นแล้วนะ
ตื่นมาก่อยหวีผม
ผู้ใดเคยเห็นก็มัน
บ่
ก็ว่าดีแล้ว
แบบว่าเอ้า
อ๋อนะ
มันแต่งกับงามอยู่ติ
เออแต่ก็มันเคยแต่ง
ถ้าคนแต่งคนแต่งมันมันสิแบบว่า
คือเก่า
มันชินแหละเด้บ่มีไฟท่วง
เออมันมันคนเคยแต่งเด้
เอาฉันบ่เฮ้ย จังซั่นก็จังซั่นแหละเฉยเฮ้ย
เออใช่แหละใช่ไพ่ใช่ไพ่
เสื้อไผ่เสื้อไผ่อันไทยข้างบ้าน
ทานี่ทาแต่มันบ่คงบ่เข้ามันบ่เข้าเนื้อเข้าหนังเลยไม่อ้วนเลยขี้คร้าน
มันบอกเขาแหละเจ้าบ่ทา
ขนาดผมนี่ก็ข่อยบ่ได้หวีตั้งแต่วานนี่
บ่ คนดิมเลย ตัดเจ้าเห็นบ่สะโมน่ะเจ้าตัดคือสะโมเนาะ
จักเป็นอย่างเดียวว่า
อันสิกินเฮ็ดเลย
แบบค้านค้านเลย
เหลือไว้ตั้งนี่นั่งงอมเลย บ่ต้องจะไปอาบน้ำอะไรกะเกากุดๆเลย
ตื่นมาอาบน้ำล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนเครื่องก็คือ มาแล้วเด้
ก็ว่าจบแล้วจริงนะ
จบแล้วเด้ การแบบมันอากาศร้อนนะนี่ฮะก็จะ
ยังการท่าบ่
อืม
ถ้าท่ามันกะ
มีแต่อันหน้าข่อยนะมีแต่เอาน้ำข้างไม้ได้โผล่ใช่ เจ้ามันขาวว่าจะ
ทั้งทั้งที่ทั้งที่หมูสิเอากีบบ่น้ำผักไม้นี่ยัง
อ๋อเป็นตุ่มเป็นตอ
ยังเกิมนะบ่ ยังเกิมนะบ่น้ำผักไม้
คนคนปัญญานั่นนะเด้ ทางเขาแต่งตัว
น้ำผักไม้น้ำผักไม้นึกว่าน้ำโออิชิว่าอันนี้ว่าเปิดมาว่าสิกอกิน
โอ้ยข่อยไปป้าไปหันใจจะไปกินเด้อ
ของเจ้าบ่ล่ะ
ข่อยเด้อ
เอาไปตากแดดว่าได้ก็ได้
เอาคนมีอันพุ่นน้อยๆให้ข่อยเทเข้าไปแล้วไปตากแดดให้มันเปื่อยไว้
อืม โอ้ห่อของมัน
เอ้า เกี่ยวมัน จะสิไปกินได้ กับ
เฮ้ย
เออ
คือคนสวนคักคนสวนแน่เนาะมื้อนี้
แต่งตัวจัดเต็มเนาะ
เออ คือ
ให้จ่วงแล้ว
คือแล้วคือแล้ว งามเลยเจ้าใส่เสื้อตัวนี้ป้า อ้าวบ่ได้ย่อง
เอออย่าจะมาย่องแล้ว
ว่าคืออลิจะใส่ไปสินะ
อย่ามาย่องนะวะได้จะเราไม่ย่อง เราไม่ย่อง
บ่ได้ย่องว่าชื่อ ว่าเราใส่คือได้หมวกกับเสื้อเราก็คือแบบ คนเห็ดในสวนในหยังบ่ได้ บ่ได้เป็นคือเห็ดในใส่ได้นี่คือเห็ดในสวน
โอ้ ย ล้างมือจะเครื่องตู้กันเด้อ
นะอิ่มแล้วเฮ้ย ขอบใจละลาย
บ้าแล้วเลย
ไปเมี่ยง น้ำจิ้มเฮ้ยคอมันหักเฮ้ย
นั่นอาหารลูกข่อยได้
อาหารลูกเจ้าบ่น้ำช็อตดิเฮ้ยอาหารลูกเจ้ากับอาหารลูกข่อยคือกัน ลูกข่อยยังบ่ตื่นมานี่ คุณนายก็ยังบ่ตื่น ไปไปจดของเฮ้ย
จ้า
กินแล้วก็ได้ มื้อนี้จักองศาได้มื้อนี้ <laughs> ความร้อนแล้วแมงความหนาวแล้ว หาเงินนนไปเปิดน้ำอีกละ เออเปิดได้อยุบัดนี้เนาะ ได้เยอะไปล้างมือก่อน ตอนเปิด กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในสะท้องคือเก่าอันนี้ก็ได้เงามันมาข้างอัน แนวล่างแก้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ดีคือกันเนาะ สบายดีบัดสุขทุกคน